กว่าครึ่งศตวรรษที่โทรทัศน์ไทยอยู่คู่กับเรามาตลอดมาย้อนวัยไปพร้อมกันกับละครบอกบทโฆษณาการ์ตูนและเหตุการณ์สำคัญในช่วงเรื่องเก่าจอแก้ว
อ้าว
กลับเข้าสู่รายการคุณพระช่วยครับช่วงเรื่องเก่าจอแก้ว
ครับผม
แขกประจำบ้านเรามาแล้ว
มาแล้วมารอตั้งนานแล้ว
นัด9 โมงเช้ามาแต่ตี 5
หรือว่ายังไม่กลับ
กลับกูไม่ได้มาสวัสดีครับพ่ออีทครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะคุยกันเรื่องไอ้นี่ไง
โฆษณา
โฆษณากับจอแก้ว
พอเอามาก่อนโฆษณามัน ยุคแรกมันเป็นยังไงการขายสินค้าขายยาพวกเนี้ย
ก็รถเหมือนใส่รถแล้วก็โฆษณาไปอะ ปุ๊บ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 อันนี้ไอ้นนมาไอ้นี่มา
ยาแก้ปวดฟันมาแล้ว
เฟิร์สมาแล้วไอ้นนมาแล้วไอ้นี่มาแล้ว
พี่น้อง ปวดหัวตัวร้อนต้องใช้ยาอันนี้
ก็ ง่ายๆโดยประมาณก็มี
แล้วมีคนซื้อให้พ่อหมายว่าคนที่เขาเชื่อถือไหม
โอ้โห คนไม่ได้ไปไหนพวกร้านต่างๆที่เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรมันไม่มี
ไม่มีของขายงั้น
มาแล้วก็ไม่มีทั้งวันทั้งคืนด้วยมาแล้วต้องรอกันเลยนี่มาถึงนี่3 โมงเช้า4 โมงเช้านั่นเที่ยงนั่นเพลอะไรต้องรอกันแล้วก็ไปตามทางเขา
ทำไมอย่างนั้นนะหนังขายยาก็คงขายไม่ได้หรอก
มันขายไม่ได้
สุดท้ายขายได้ไง
เพราะหนังขายยามันมาก่อนจอแก้วพอจอแก้วมาหนังขายยาเขาก็แย่เขาก็ตายไปแต่ก็ไปทำอาชีพอื่นนั่นแหละโฆษณาอันแรกก็คือเกี่ยวกับเรื่องรถเรื่องอะไร
เป็นรถโฆษณา
ต่อไปก็เป็นการโฆษณาสดๆในทีวีถ้าจะโฆษณาขายทีวีก็อย่างที่บ้านคุณนี่แหละเอาทีวีมากองไว้แล้วคนโฆษณาก็มายืนคุยบอกไป
สดๆเลย
สดๆเลยตอนนั้นคุณเทิงสติเฟื่องจะเป็นผู้นำบุกเบิกก่อน
อ๋อ
จะดังมากที่สุดเลยนะก็พูดกันไป
เจ้าของวลี
เลิศสแมนแตน
เลิศใช้แล้วรับรองว่าจะเลิศแมนแตน
เลิศสแมนแตนโดยประมาณ
ทีนี้เริ่มเป็นมีการอัดกันแล้วอัดเป็นภาพโฆษณาเลย
ฮะ เอาของเก่าไปอีกเหรอ
ของเก่ามาดู
ครับผมหนังโฆษณายุคนั้นก็จะมีทั้งสีหรือขาวดำยุคนั้นก็ยังมีสี
มีทั้งสีทั้งขาวดำแต่ช่วงหลังนี่ชักสีแล้วนะ
เริ่ม สีแล้ว
พอตรงนั้นมาแล้วอ่ะเอามาดูดิ
สีแล้ว อ้าวมาแล้ว
เอาเปิดเลย
อ่ะ
แอบไปซื้อของมาใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะแหมคนแน่แน่น
นี่ฮะพ่อ
เอ๊ะนี่อะไรคะ
อมรา
อ๋อนี่คุณอมรานะ
เพิ่งซื้อมาใหม่จากโกเต็กมินี่
ใช่ไหม
ผ้าอนามัยขนาดมินิ
นี่ไม่ใช่นะ นี่
จ้ะ
สวยไหม
ไว้ใช้สำหรับวัน
สวยนะ
โอ้
แรกและวันหลังของรอบเดือนซึ่งผ้าอนามัยขนาดธรรมดาใหญ่เกินความจำเป็น
สวย น่าทันสมัยมาก
แน่มีวัสดุใสด้วยแหมมีครบถ้วนปลอดภัยดีจัง
ฮะ
แถมยังซึมซับกลิ่นได้ด้วยนะจ๊ะ
งั้นโกเต็กมินิจะต้องดีและสะดวกสบายกว่าในวัน
เขาจะบอกกันซื่อๆเลยนะ
เบาๆนะคะ
ใช่แล้ว
บอกกันตรงๆเลยนะ
คือขาย
วัน
ไม่มี
ตรงๆเลยพ่อ
เบาๆ ใช้ของเบาๆ
สวยไม่สวย
โกเต็กซ์มินี่พิเศษเพื่อความปลอดภัยเหมือนเดิมแต่สะดวกสบายกว่าในวัน
ดีไม่ดีแพงไม่แพง ไหนวะ
เบาๆ
โกเต็กซ์รู้ใจคุณยิ่งกว่าใคร
จริงเหรอพ่อเมื่อก่อนคำว่าเบาๆเนี่ยฮิตมากเลยนะ
ฮิตมาก แล้วพอพูดถึงวันเบาๆเนี่ย
ก็คือ
คนนึกถึง ผ้าอนามัย
โกเต็ก
ไม่ใช่วันที่แบบว่าไม่ต้องทำงานหนัก
ไม่ใช่แต่เป็นวันพิเศษ
ของผู้หญิง
เขาใช้คำดีมาก
แม้จะเปลี่ยนยี่ห้อแล้วคนก็ยังเรียกโกเต็กอยู่นะ
ใช่
เพราะมันเหมือนกับเป็นยี่ห้อแรกๆกับพ่อ
ไปซื้อโกเต็กสิเอาของไอ้
ใช่
โมเดสอ่ะ
โมเดส ดูโฆษณาตัวต่อไปพ่อ
อ้าวมา
เราอยู่ทนตอนเรากลายเป็นปูตอนของ
ฟังเขาก่อนฟังเขาก่อน
ตอนเรากลายเป็นปลาบ้านเราเสนานิเวศนะและของเราเสนานิเวศเหมือนกัน
เสนานิเวศพหลโยธินเลยลาดพร้าวไปนิดเดียว
โฆษณาหมู่บ้าน
อันนี้ดังมากนะทันไหม
ทัน
อันนี้ดังมากน่ารักมากแล้วก็ผู้ใหญ่ชอบดูพอถึงตรงนี้ทำอะไรอยู่นะต้องหยุดมาดูเพราะความน่ารักของเด็ก ก็เลยเชื่อว่าต่อมาเนี่ยในยุคตัวต่อมาที่เป็นโฆษณาในสมัยเดียวกันนะ จะต้องใช้เด็กเป็นสื่อเกือบทั้งนั้นนะเพราะชุดนี้เป็นตัวนำ
อ่ะตัวที่สาม
เพื่อให้มีพลัง
เนี่ยอยากกินเลยไหมล่ะ
บอกแล้ว
เป็นยอดพลังงาน
นี่เหรอที่เลี้ยงผม
นี่แหละ
ให้ดู
เริ่มมีเพลงประกอบพอนะ
นี่นะ
เพลงประกอบหนังภาพยนตร์
มาแล้ว
ครอบครัวสดใสแข็งแรงดื่มโอวัลตินทุกวัน
โอวัลตินเริ่มเป็นเพลงนะพ่อเป็นมีเพลงประกอบเข้ามา
เริ่มเป็นเพลง
เนอะไม่มีบทสนทนาแล้ว
ไม่ต้องเสียเวลาการค้นนะแต่ว่าเป็นเพลงก็ยังเป็นเพลงที่บอกรายละเอียดถึงประโยชน์
ประโยชน์
พอดูแล้วเฮ้ยอยากเล่นกีฬาเว้ยเฮ้ยเล่นกีฬาไอ้นี่
กิน
โอ้กินนี่
แล้วแข็งแรง
แข็งแรง
แล้วจะได้เป็นนักกีฬาด้วย
บ้านไหนก็แข็งแรงบ้านนี้ไม่แข็งแรงไม่เช่น
ไม่มีโอวัลติน
โกโก้ยังไม่มี
คุณแม่ทำอะไรคะ
แม่ทาแป้งจ้ะลูก
แต่นั่นแป้งเด็กนี่คะ
ก็แม่ใช้ด้วยไงจ๊ะแม่ชอบใช้แล้วแม่สบายตัวผิวแม่นุ่มด้วยเห็นไหม
ดีจังเลย
มาแม่จะทาแป้งเด็กจอห์นสันให้ลูกด้วยนะ
สงสารน้องจังใครๆก็อยากใช้แต่แป้งของน้องหนู
แป้งเด็กจอห์นสันสุดแสนบริสุทธิ์ดีที่สุดสำหรับทารก
แย่งกันใช้แป้งน้อง
ใช้ภาคนะ
ดีที่สุดสำหรับคุณ
เขาสื่อดีนะสื่อแป้งเด็กจอห์นสัน
แล้วทำไมผู้ใหญ่ทา
แต่แม่มาทานะผิวแม่นุ่มดูไหมลูกค่ะแล้วสุดท้ายเด็กที่เขาพูดไว้ สงสารน้องอ่ะ ใครๆก็ใช้แป้งน้อง
ได้หมดไหมได้หมดไหม
ได้เลย
ได้หมดไหมแสดงว่าน้องต้องได้แน่แหละน้องต้องใช้แน่ นี่ใช้ถึงตัวเองที่เป็นผู้เล่าแล้วไปใช้ถึงแม่อีกแล้วถึงไปกลับผลสงสารน้องใช้ได้เลย
สื่อดี
แล้วคุ้มนะซื้อกระป๋องเดียวใช้ได้ทั้งครอบครัว
ใช้ทั้งครอบครัวเลย ใช้ได้
นะฮะ
พ่อนี่ยังใช้เสียงภาคไหม
สมัยนั้น ไม่มีแบบสดไปอัดไม่มีเลยพูดเสร็จแล้วต้องพาก
ต้องพากเหรอ
โฆษณาเด็กๆนะเอาเสียงผู้หญิงเนี่ยมาดัดเป็นเด็กแล้วพูดเลย นอกจากบางช็อตเท่านั้นอ่ะหมดไหม
ยังพ่อมี
เจ้าแบบ
ดอกไม้นี่สวยจังหนูอยากให้มีดอกไม้ตามถนนเยอะแยะ จะได้เห็นถนนสวยๆแม่คอยสอนให้หนูรู้จักรักษาความสะอาด ไม่ทิ้งของลงบนถนนแต่ทำไมมันยังสกปรกจังเลย อย่าทำบ้านเมืองสกปรกนะคะ
โปรดช่วยกันรักษาความสะอาดของบ้านเมืองด้วยความปรารถนาดีจากดัตสันเพื่อนที่แสนดีและมูลนิธิส่งเสริมการรักษาความสะอาดกรุงเทพมหานคร
ขอบพระคุณค่ะ
นี่เหมือนจะเป็นรุ่นแรกๆนะ
นี่อย่างที่พ่อพูดว่าเอาเสียงคนโตเป็นเสียงเด็ก
นี่ไงใช้ภาคเอา
ใช้ภาคเสียงเอา
แล้วก็เป็นการโฆษณารุ่นแรกเลยก็ได้ที่ ไม่ได้คิดถึงสินค้าของตัวเลยคิดถึง สังคมที่ดี
สังคมต้องสะอาด
สิ่งสะอาดสิ่งที่รณรงค์สิ่งที่เป็นประโยชน์แล้วก็ว่าไปแล้วใครเสนอตอนท้ายนิดเดียว
รณรงค์
สนับสนุนโดยสัน
แล้วเข้าเป้ามากกว่าเพื่อนเลย
โอ้ได้ภาพ
มันเลยเกิดเป็นความคิดสมัยใหม่สมัยนี้ว่าก็ไม่ต้องไปพูดตรงๆเหมือนรุ่นแรกๆที่เปิดมาให้ดูก่อนเมื่อกี้นึงอันนี้เข้าเป้า
นะ เมื่อก่อนรุ่นพ่อเวลาเปิดเจอหนังโฆษณาหรือว่าเจอโฆษณาเปิดข้ามไหมหรือว่าไม่ดูไหมโฆษณาหรือรอดู
ฮะ เฮ้ยดูมันน่ารักหมดดู
เพลิน
โอ้สมัยนี้เราเปิดข้ามกันนะทีวีมันก็ง่ายด้วย ปุ๊บเปลี่ยนละสมัยนี้มันต้องเป็นช่อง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 
สมัยก่อนจะไม่ค่อยเปิดข้ามก็จะดูช่องนั้นก็ช่องนั้นเลย
ช่องนั้นเลยเขาก็สบายๆแล้วช่องมันก็ไม่มากคนในอาชีพเดียวกับพวกเราเนี่ย เขาทำอะไรมาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นปู่รุ่นย่าตายายทำอะไรส่ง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 มาให้เราจนเราเจริญเติบโตในความคิดสร้างสรรค์ในความคิดที่จะทั้งเล่นละครทั้งโฆษณาทั้งจะร้องเพลงเล่นดนตรีอะไรต่ออะไรเนี่ยเป็นการอะแดปให้ทันสมัยขึ้นอะไรขึ้นแต่ทั้งหมดเราทิ้งเขาไม่ได้
เพราะเขาคือแม่แบบ
เขาคือแม่แบบ
โฆษณาต่างๆที่เรานำมาแม้จะมีสินค้าหรือผลิตภัณฑ์เนี่ยเราไม่ได้ได้เงินจากเจ้าของผลิตภัณฑ์เลยนะ
โอ้ต้องพูดตรงนี้เลยไม่ต้อง
เอามาเป็นแบบอย่างให้ว่าได้ตังค์จากโฆษณาสินค้านี้หรอไม่ได้
แต่เราก็ยินดี
ครับ
ถ้าจะได้
ถ้าท่านจะสนับสนุน
เราจะยินดีมากถ้าเราได้จากเขาว่าให้เขามาลงโฆษณารายการ
เพื่อจะมีโอวัลตินสักแก้วมาตั้งตรงนี้
นี่แหละ
นะ
ครับ
วันนี้ขอบคุณครับพ่ออีทครับผม
ขอบคุณครับรับได้ครับ
ครับผมขอบคุณพ่อครับ
ช่วงหน้ายังมีอะไรอีกมากมายกับเวทีนี้ครับสักครู่ครับคุณพระช่วย
ช่วงหน้ากับแบบเรียนสุดรักมานะมานีมาดูกันว่าเมื่อเขาโตขึ้นจะเป็นอย่างไร
ออกเสียงเป็นสระอาสระอี
ณวันนี้
ครับ
โต
ครับ
มีครอบครัวไหมมีได้ผัวเมียกันไหม
เออ